การศึกษาพระอภิธรรมได้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้ มีจำนวนนักศึกษาทั้งที่สำเร็จเป็นอภิธรรมบัณฑิต และที่กำลังศึกษารวมประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ท่าน มีการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นจุลอภิธรรมมิกตรีถึงชั้นมหาอภิธรรมมิกเอก รวม เก้า ชั้นเรียน ครบตามหลักสูตรอภิธรรมโชติกวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์
ลี ขออนุโมทนาล่วงหน้ามา ณ ที่นี้ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบอนุญาตอ่านรายชื่อคณะพระอาจารย์และอาจารย์ เพื่อให้นักศึกษาได้ทำความรู้จักและแสดงความเคารพดังต่อไปนี้ คณะ หนึ่ง พระอาจารย์มหาอัศวิน ขันตยา ลังกาโร พระอาจารย์ประจำชั้นจุลอภิธรรมิกติ นะครับ ลำดับที่สอง พระอาจารย์มหามานพ ปัญญาทีโป พระอาจารย์ประจำชั้นจุลอภิธรรมิกโท ลำดับที่สาม พระอาจารย์มหาบุญส่ง พยันโต พระอาจารย์ประจำชั้นจุลอภิธรรมิกเอก ลำดับที่สี่ พระอาจารย์มหาวิเชียร เขมวิโร พระอาจารย์ประจำชั้นมัชฌิมอภิธรรมิกตรี ห้า อาจารย์อาณชัยเหลืองอมรชัย อาจารย์ประจำชั้นมัชฌิมอภิธรรมิกโท ซึ่งขณะนี้ท่านอาจารย์ได้ติดภาร
ต้องหลายไว้
ในฐานะเป็นศิษย์
ในฐานะเป็นศิษย์
ขอเมตตาธรรม
ขอเมตตาธรรม
อันเปี่ยมล้นของท่าน
อันเปี่ยมล้นของท่าน
ได้โปรดก กรุณาอบรมสั่งสอน
ได้โปรดกรุณาอบรมสั่งสอน
ให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติธรรม
ให้ความรู้และแนวทางปฏิบัติธรรม
หากยังมีสิ่งใดบกพร่อง
หากยังมีสิ่ง
พนมมือยึดถือพระธรรมมัน เบียดเบียนกันสวรรค์ไม่คอยท่า หลับตาลงฟังพุทธวาจากิเลสหนาขอจงให้จางไป พุทธังสรณังคัจฉา
ดาบันขึ้นไป แต่ถึงแม้ว่าเราจะเรียนรู้ โลกุตรจิตคือจิตของพระอริยบุคคล แต่ถ้าเรายังปฏิบัติยังไม่ถึง
ขี ติ อายุโกภวะอภิวาทนาสิ สนิจังวุธาปจายโน จัต
อืมเป็นลำดับสืบต่อไป คำว่าปริยัติธรรม แปลว่า สภาวะที่ทรงไว้ ซึ่งความที่แห่งบุคคล ผู้มีความต้องการที่จะออกจากวัฏทุกข์ควรฟัง อืมปริยัติธรรมเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่มาศึกษาเล่าเรียนใน ส่วนปริยัติธรรมในส่วนนี้ ด้วยความมุ่งหวังด้วยความหวังลึกๆก็อยากที่จะพ้นจากทุกข์จากสังสารวัฏด้วย
เรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสติปัญญางอกงามไพบูลย์ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ปัญญาได้ให้แนวทางกับโยมได้ดีมากเรียกว่าฉีดวัคซีนล่วงหน้าใครไม่อยากสอบโดนวัคซีนไปแล้วนะต้องสอบนะครับ อาตมาเป็นตัวแทนฝ่ายบาลีนะครับวันนี้ก็ได้มาเจอ ว่าที่ลูกศิษย์อีกแปดปีข้างหน้า <laughs> นะเพราะว่าที่นี่ก็มีการเรียนทั้งอภิธรรมแล้วก็บาลี วันนี้ก็น่าจะมี ผมบางคนบอกว่าอาจารย์เจ็ดโยมเจ็ดปีก็พออาตมาบอกแปดปีเยอะเกินไป ดูถูกโยมใช่ไหม นะครับ วันนี้เรามีทั้งนักเรียนใหม่นักศึกษาเก่าก็เจอหน้ากันอยู่ ไม่มีวันจบแน่นอน นะครับก็ เราเรียนอภิธรรม อาตมาพูดเสมอนะอภิธรรมเนี่ยตอนที่ อาตมาสงสัยตลอดเวลาว่าโยมอาตมาเพิ่งมาเรียนอภิธรรมนะไม่นาน ก็สงสัยว่าโยมเรียนบาลียังไง เรียนอภิธรรมยังไงโดยที่ไม่เข้าใจบาลี อาตมาสอบอภิธรรมเนี่ยอาตมาบอกเลยว่านี่คือวิชาอภิจำมัตตสังคหะ ไม่ใช่อภิธรรมมัตตสังคหะอภิจำมัตตสังคหะ เพราะว่าถ้าเราเรียนอภิธรรมโดยที่ไม่เข้าใจภาษาบาลี ก็จะเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าก็อาศัยครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความชำนาญความเข้าใจก็จะอธิบายสิ่งที่มันยากให้เข้าใจให้โยมได้เข้าใจได้ง่ายอันนี้ก็ต้องได้โยมเป็นความโชคดีของโยมด้วย แต่การที่เราได้เรียนอภิธรรมเนี่ยเป็นความดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอภิธรรมคือไวยากรณ์ของธรรมะ เราไม่เข้าใจธรรมะได้หรอกถ้าเราไม่เข้าใจไวยากรณ์ของธรรมะไวยากรณ์แปลว่าอะไรนะ ไวยากรณ์ไวยากรณ์แปลว่ากระทำให้แจ้ง ทำให้แจ้งทำให้สว่างทำให้กระจ่างเพราะนั้น เราเรียนอภิธรรมคือไวยากรณ์ของธรรมะทำให้ธรรมะที่เราเข้าใจอาจจะเข้าใจถูกต้องไม่เข้าใจถูกต้อง เคยเรียนมาโยมก็เริ่ม อ่านอภิธรรมโดยผ่านภาษาบาลี โยมก็เข้าใจองค์ธรรมมากขึ้นเข้าใจสภาวะธรรมมากขึ้นแตกฉานมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็น หนึ่งในไม่กี่โรงเรียนในประเทศนะที่มีโรงเรียนทั้งเข้มแข็งทั้งอภิธรรมแล้วก็ทั้งบาลีนะก็ขอยินดีกับพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจรัถาภิกขเวจาริกังพหุชนะ จิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงเที่ยวไปเพื่อความเกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชนและก็ความเกื้อกูลแก่โลกเพราะนั้นพุทธพจน์นี้ไม่ได้ฝากไว้แค่กับภิกษุอย่างเดียวเพราะนั้นหมายถึงว่าพวกเราทุกคนด้วย เรามาเรียนอภิธรรมเรียนบาลีเหมือนเราได้ทำหน้าที่ เป็นลูกศิษย์เป็นหน้าที่เป็นที่พระพุทธเจ้าได้มอบหมายไว้เพราะนั้นนอกจากการเรียนแล้วศึกษาแล้วเพื่อประโยชน์ตนเราต้องสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและโลกใบนี้ด้วยก็ขอให้โยมได้มีอายุสุขภาพแข็งแรงนะอยู่จนจบจนสมความปรารถนาทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
แสดงว่าเราไปผิดทาง เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนธรรมะมันต้องเกิดกุศล สุกุศลแปลอีกใจความหนึ่งก็แปลว่าความสุข ถ้าเราเรียนแล้วมีความสุข เราเรียนก็เราเรียนกุศล เราเรียนหมดจดของจิตใจหรือหลุดพ้นออกจากทุกข์นั่นเอง ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยประการหนึ่ง แล้วอีกประการหนึ่งคือ เมื่อเวลาที่เราเรียนพระอภิธรรม สิ่งที่เราจะได้รู้คือ พระพุทธศาสนาบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ากล่าวเรื่องอะไร กล่าวให้ตัวเราเองนั้นเชื่อเรื่องกรรม คือเป็นกรรมวาทีนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น คือเชื่อเรื่องว่าเหตุเป็นยังไง ผลมันก็จะมีต้องเป็นอย่างนั้น เช่น เวลาที่เราดูข่าวก็ดี คนนั้นประสบอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุเรื่องเลวร้ายก็ดี อาตมาก็ขออย่าให้โยมนั้นนะ อย่าปรุงแต่งเยอะ อย่าให้โยมมองภาพว่ามันเป็นโทษของวัฏฏะ เมื่อเวลา เมื่อเวลาที่เราทำเหตุอะไรมา ผลมันก็ต้องยอมเป็นอย่างนั้นแหละโยม เมื่อเวลาที่เราเชื่อเรื่องเหตุกับผล เราจะได้ไม่ต้องโทษใคร เรา โทษแค่เพียงว่าเมื่อบุคคลนี้เห็นเขาได้รับความทุกข์อันนั้นก็เพราะว่าเหตุเขาไม่ดีเราได้รับความทุกข์ก็เพราะว่าเหตุเราไม่ดีเมื่อเวลาที่เราคิดอย่างนี้ปุ๊บทางออกทางด้านจิตใจของเราก็จะมีเมื่อเรามีทางออกทางด้านจิตใจปุ๊บเราก็จะก้าวพ้นความตึงเครียดหลายๆอย่างเช่นบางคนเป็นโรคซึมเศร้า พบแต่บัณฑิตอยู่ในประเทศอันสมควรสร้างสมบุญกุศลไว้เพราะบุญกุศลที่เราสร้างอ่ะก็จะเป็นปัจจัยให้เราพบเจอแต่บัณฑิตพบเจอแต่สิ่งที่เจริญอยู่ในประเทศที่ไม่มีสงครามเมื่อเวลาที่เราพบเจอในสิ่งที่ ดีอยู่ในประเทศอันที่ดี ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นตัวปัญญานั่นแหละก็จะเป็นตัวชักนำให้เราถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตข้างหน้าเอง